สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่จิตรพาเพลินนะคะ ตอนเช้าก็ตำน้ำพริกเนี่ยผักสดข้างบ้านเลยค่ะ ไม่มีสารพิษนะคะ ดูสิคะเนี่ย ดูสิคะผักนะอันนี้ก็เก็บได้เอ่อนิดนึงเนี่ยมาดูเลยค่ะ อันนี้แคแดงนะคะ นี่ก็ใบทุกคนน่าจะรู้จักบ้านๆเนาะพริกมีทุกอย่างเลยค่ะในในสวนนี่นะคะในลิชอมก็ตัดมาแล้วเนี่ย เอาที่แค่จะพอทานตอนเช้าเนาะ
เอามะเขือด้วย เอาลูกมะเขือด้วย
อือหือ เนี่ยผักพวกนี้ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย ถ้าเรามีบ้านมีที่กว้างๆนะ ขอให้ทุกคนอ่ะ เออโยนเม็ดมันทิ้งลงไป เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะคะ ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้น่าจะเป็นเอ่ออะไรนะมะระขี้นกหรือเปล่า <laughs> ทุกคนน่าจะทราบเนาะเนี่ยตำน้ำพริก หรืออาหารที่แบบบ้านๆที่เรารู้จักกันก็ทำตามใจที่ตัวเองอยากจะทานแล้วกัน วันนี้นึ่งข้าวเหนียวทอดทอดปลาแดดเดียวแล้วก็ไก่แล้วก็แกงอ่าแกงเปิดแกงเนื้อค่ะ ก็ทานอาหารอะไรก็ถ้าวัยผู้สูงก็อย่าลืมนะคะ ทานน้อยให้มีประโยชน์นี่อันนี้ใบอะไรนะเอ่ยใบรางจืดเหรอคะ
ใบรางจืด
ใบรางจืดนี่ดีมากค่ะมีประโยชน์นะ ถ้าทุกคนอยากจะรู้สรรพคุณของแต่ละผักเอ่อก็เข้าไปหาค้นถาม Google เอานะคะอ่านี่ผักติ้วเนาะโหถ้าต้มปลาบ้านเรานี่ก็สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน ดูมะเฟืองดูมะนาวนะคะ ดูเยอะมากนะคะ ผักแถวบ้านนี้ค่ะ เออ นี่อยู่กันแบบบ้านๆอากาศดีมากเลยค่ะ เนี่ยชอบมากนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านป้าจิตพาเพลินนะโอ้ <laughs> อันนี้แทบแบบทิ้งทิ้งฟางๆเลยค่ะ แต่มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าใครทานได้นะคะ อันนี้จะให้ดูนะคะผึ้งนะคะนู่นผึ้งนะคะ เนี่ย คุณคะเนี่ยดูผึ้งสิคะน่าดูนั่นเลยค่ะ เห็นไหมคะอ่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ้านพี่จิตรพาเพลินนะคะ ก็ไปชมรีวิวของพี่จิตรพาเพลินต่อนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ